เรามาลองย่างทุเรียนกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
โย โย คุณกำลังชม 555INFINITY โยโย
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับทุเรียนเหมือนเดิมครับนี่ ทุเรียนเพียบเลยครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรแปลกๆกับทุเรียนอีกแล้วครับวันนี้ผมจะเอาทุเรียนมาย่างครับนี่ครับก็คือเตาย่างของผมครับนี่เดี๋ยวมาพร้อมนะครับเรามาลองดูเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดมากครับเรามาลองย่างทุเรียนกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับถ้าใครยังไม่ดูวิดีโอที่แล้วลองไปดูครับผมทำทุเรียนทอดครับอันนั้นมันแย่มากครับมันทอดไฟแรงเกินไปนานเกินไปมันเลยไหม้ครับคราวนี้ย่างผมจะลองพยายามทำให้มันน่ากินที่สุดนะกันนะครับมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เปิดไฟแรงสุดเลย นี่นะครับดูทุเรียนมี1 2 3 4 5 6เดี๋ยวก็ย่างเป็นชิ้นอย่างนี้เลยสัก2ชิ้นแล้วกันแล้วเดี๋ยวที่เหลือแบบหั่นให้มันสวยๆแล้วกันนะครับนี่ปั๊บ เอาชิ้นสวยๆหน่อย สองชิ้นนี้ย่างทั้งชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวที่เหลืออันนี้จะมาหั่นให้มันสวยๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะไหม้สักก่อนครับเอาน้ำมันสักนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ลงน้ำมันเลยเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับ นี่ส่วนที่ย่างเป็นชิ้นนะครับนี่ไว้ตรงนี้สองชิ้นนี้ที่เป็นทั้งชิ้นครับ เริ่มมีกลิ่นไหม้ครับเริ่มมีกลิ่นไหม้ครับ ฮึบฮึบฮึบ อ๋อนี่มันไหม้ตรงนี้ที่ติดกระทะตอนแรกไม่ได้ลงน้ำมันนะครับ เนื้อตัวนี้ค่อนข้างเหลวนะครับเพราะว่าทุเรียนที่ผมใช้นี้เป็นพันธุ์ชะนีไข่นะครับ ซึ่งก็มันก็สุกพอสมควรนะครับตอนที่เอามาแล้ว คือถ้าจะให้อร่อยก็ต้องย่างให้แบบเกรียมๆนิดๆนะครับคล้ายๆเหมือนเวลาเราไปกินปิ้งย่างครับมันต้องแบบเกรียมนิดๆแต่ไม่ถึงกับไหม้นะครับแค่เกรียมนิดๆพอครับ นี่ครับสังเกตครับพอเวลาที่มันเริ่มแบบ เหมือนพอจะได้ที่มันจะแบบแข็งๆครับมันจะไม่เละๆครับให้ดูใกล้ๆครับนี่ ครับนี่สวยใช้ได้เลยนะครับ มันดูน่ากินพอสมควรเลยนะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะเป็นเตาย่างครับ นี่นะครับหน้าตาของทุเรียนย่างครับมันออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทุเรียนย่างนะครับหน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะเรียกว่าน่ากินไหมก็ไม่รู้ครับคล้ายๆอะไรย่างไม่ไหม้สักอย่างนะครับคล้ายๆกล้วยมองนี่คล้ายๆแบบกล้วยปิ้งที่แบบติดไหม้นิดๆนะครับทีนี้ครับก็มาถึงเวลาอันน่าพิศวงแล้วครับคือผมต้องลองกินมันครับอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับในการทำเกี่ยวกับอาหารนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นครับดูหน้าตาเลยครับ มาลองดูกันครับ นี่นะครับชิ้นแรกครับ มีความเกรียมนิดๆครับ เฮ้ยไม่น่าเชื่ออร่อยครับอร่อยคือเพราะด้วยการย่างนะทำให้กลิ่นของทุเรียนมันหายไปนิดนึงนะครับมันไม่ฉุนมากครับแล้วมันส่วนนอกๆของมันนะครับมันจะแบบว่าแข็งๆนิดๆแล้วมันทำให้แบบเคี้ยวอร่อยเลยครับจากที่เนื้อเละๆนี่กลายเป็นอร่อยขึ้นมาเลยครับ เนี่ยครับอย่างนี้แต่ตัวนี้ต้องดำๆนี้เอาออกนะครับเดี๋ยวเป็นมะเร็งครับ เกรียมๆนี้ได้ครับไม่เป็นไรครับดูครับ อร่อยใช้ได้คล้ายๆกินพวกเนื้อย่างอะไรพวกนี้เลยครับโอ้ เยี่ยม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 คือไม่แน่ใจว่าด้วยน้ำมันที่ผมใส่ลงไปด้วยหรือเปล่านะครับทำให้ย่างออกมาแล้วรสชาติใช้ได้เลยครับไม่ค่อยรู้สึกเหมือนกินทุเรียนมากเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยโอเคเลยอ่ะเยี่ยมเลยอ่ะก็เรียกว่าเป็นการทำอะไรแผลงๆที่ผ่านครับครั้งนี้ทำออกมาแล้วอร่อยครับกินได้ครับใครที่อยากกินทุเรียนแต่ไม่ชอบกลิ่นมันเกลียดกลิ่นมันนี่เอาไปลองทำได้ครับเอาไปย่างแล้วลองกินอย่างนี้โอเคเลยนะครับเฮ้ยอร่อยไม่น่าเชื่อครับเอาไปลองทำมาดูนะครับกินแล้วรสชาติเป็นยังไงมาบอกผมด้วยนะครับวันนี้ก็มีที่แหละครับสำหรับการเอาทุเรียนมาย่างนะครับและเราก็ยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งทุเรียนต่อไปนะครับเรื่องต่อไปก็ยังเป็นทุเรียนครับยังไงใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้ก็ติดตามดูยาวๆเลยครับตัวนี้ทุเรียนล้วนๆเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเอาทุเรียนไปทำอะไรแปลกๆแผลงๆเพี้ยนๆแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์บอกดูครับถ้ามันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นวิดีโอครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับช่อง 555 Infinity ครับมีวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปกินทุเรียนย่างก่อนนะครับอร่อยมากครับสวัสดีครับ